อ่าสวัสดีครับอ่าอีกหนึ่งผลงานอยู่กับช่างอีกแล้ว ชีวิตติดสวนนะครับ อีกผลหนึ่งผลงานนะครับ ครับทลายละสองนะครับให้ดู โอ้ นะครับผม อีกหนึ่งผลงาน สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ชีวิตติดสวนของช่างอิน ผู้ใดอยากชมสวนช่างอินก็แวะมานะครับผม บ่มีอย่างหลายครับมีแต่น้ำตอนน้ำฝาก มีน้ำได้ได้กินน้ำแน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ สวนช่างอินนี่ละ มะพร้าวหอมพันเตี้ยครับ มันกะหลายๆ ความสุข ของคนเฮาบ่คือกันครับ สร้างอินปงกันละ มานั่งคิดนอนคิดแล้วว่า เงินทองบ่ได้ไปอยู่ไสหรอกครับมันบ่อยู่อยู่เทิงตึกใหญ่เทิงตึกสูงหรอกมันอยู่นำขี้ดินขี้หญ้านี่แหละครับเพียงแต่เฮาสิ หามันพ้อบ่หามันเห็นบ่ บางคน เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็ลุบ แต่ก็อย่าหยุดครับ ก็ต้องเฮ็ด คือสร้างอินนี่ มาปลูก บักเขือเทศปลูกบักโม่ปลูกหยังน้ำป่าน้ำลุงรูปเบิดครับ ผู้ใดก็ว่าสร้างอินเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเจ้าเกี่ยวกับเกษตรเพิ่นว่ามือบ่เย็นโหย เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ลองเบิ่งผมว่าผมก็ลอง นี่ครับผลงานก็ ผลงานเป็นเครื่องการันตีของของเฮา นะครับอย่า อย่าเอาปากเว้าว่า นู่นนี่นั่นความสำเร็จอย่างที่ผมบอกมันบ่ได้อยู่ที่ปากครับ มันอยู่ที่มืออยู่ที่การกระทำของเฮา ว่าเฮาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วเฮาสิเอาใจใส่ส่ำใดนะครับ ฝากไว้คิดครับนี่คือผลงานสร้างอิน เล็กๆน้อยๆครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเป็นแรงบันดาลใจให้ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเฮาที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ ว่าเอ้ย เฮ็ด เป็นหยังคือเฮ็ดหยังก็บ่ได้บ่ได้ คิดแล้วต้องทำนะครับ ทำแล้วก็บ่แม่นทิ้งนะทำแล้วก็ต้องดูแลครับ คิดแล้วต้องทำแล้วต้องดูแล นะครับเอาใจใส่เพิ่นแหน่นิดนึงนะครับคือสร้างกินกะ งานสองด่านครับทั้งลานทั้งบ้านกับสวนสวนก็มาเสาแรง นะครับผม ง่ายๆ นะครับ คิดแล้วต้องทำ นะครับผมอย่าจะครับอย่าจะถ้าจะแล้วจะบ่ได้เฮ็ดครับครับผมสวัสดีครับฝากไปคิดนะครับ